สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามYouTube ช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดสุขุสุคน นะครับพอกันคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้อง ผู้ติดตามมาเอาควายไปเลี้ยงคือเก่าคือเดิมนะครับอยู่ที่คอกน้องแนนครับพอดีน้องแนนมันจับควายเข้าใหม่ทั้งหมด7ตัว7ตัวนี้แบ่งเป็นตัวเมีย5ตัวแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์2ตัว นะครับไม่ได้ตัวเด็ดๆงามๆนะครับ เอาทีมงานลูกสาวนายฮ้อยทายทำมื้อนี้วันอาทิตย์ที่2นะครับเดือนพฤศจิกายนแล้วครับพี่น้องเขาพ.ศ. 2568นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่านั่นล่ะ นะครับอ่ะก่อนไปเบิ่งไปชมครับพี่น้องเขาเข้ามาแล้วไปกดติดตามให้ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยแน่เด้อส่วนผู้ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไป พอเป็นกำลังใจกับทีมงานลูกสาวนายฮ้อยสันตัว นะครับเอาบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวนำภาพพี่น้องเข้าไปพูดคุยทักทายกับน้องแนนเพิ่นจักหน่อยนึงสวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะเขาไม่เจ็ดตัวเนาะ
จ้า
นะครับประจำวันอาทิตย์ครับพี่น้องเขาแตัวามื้อนี้เอาวันอาทิตย์บ่ได้มาวันเสาร์เมื่อวานติดภารกิจครับพี่น้องยากนะครับก็เลยมาลงมื้อนี้
จ้า แม่น
นะครับเอาถ้าพี่น้องเขาเห็นคลิปเบิ่งคลิปแล้วอยากได้ไปเลี้ยง เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ใดล่ะครับ
เบอร์โทรกับ 0809694817 เฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโสดภาษาไทยจากบ้านกับบ้านโกโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นมานะครับพี่น้องเขาอยู่หน้าจอ
จ้ะ
เบอร์โทรพิกัดบ้าน
จ้ะ
เบอร์โทรตรงนี้นี่เบอร์เดียวกันกับเบอร์ไลน์เนาะ
แม่นจ้ะเบอร์โทรกับ 0809694817จ้ะ
นะครับขึ้นมาเรียบร้อยครับพี่น้องเขาจะเบิ่งทีละตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเอาตัวผู้ก่อนเนาะ
แม่น
เปิดตัวผู้ก่อน2ตัวนะครับให้พี่น้องเขาเอาไป
ปูรอก่อน
พัฒนาหรือว่าคุ้มฝูงก็ได้เอาบ่เสียเวลาเนาะ
จ้ะ
เอาไปเบิ่งตัวแรกแหกหมานกันครับไป ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวแรกแหกหมานนะครับ เป็นตัวผู้ เอาลูกซ้ายพ่อใดตรงนี้ครับ
สร้างอุดรจ้ะ
ลูกช้างอุดรไว้จากเดือนนี้ปีละครับ
ไอ้5 เดือนกว่าจ้ะ
5 เดือนกว่า
จ้ะ
ก็ย่างเขาหกแล้วครับพี่น้องเขา
แม่น
ครับประมาณนี้ความสูงครับ
118ได้จ้ะ
118นะครับว่ายาหยอบักหลายยาหยอ ราคาเลยครับเปิดไว้
เปิดไว้ 12,000 บาทจ้ะ
10,000กับอีก 2,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
จ้ะ แม่นก็โทรมาคุย ให้มันตรงกันละราคาแต่ว่าเปิดไว้ 12,000
ครับ เพิ่นต่อเพิ่นบอกง่ายเด้อพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองเอา นะครับ 12,000อ่ะไปเบิ่งเนี่ยหนังต้นโตหน้าตาใกล้ครับ อันดับแรกเบิ่งหน้าตาก่อน ครับพี่น้องเฮา บักหลา
ตัวเราเอากัน
ครับ
อะจึกอะจึกเลย
หลังครับ ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยใส่เวลาตัวละ2 นาทีได้ตรงนี้เด้อความมันหลายตัวคลิปมันจะยาวนะครับ
จ้า เอาเลยจัดไปเลย
ถ่ายครับ หลังครับ วันนี้บ่มีแดดเลยเนาะ
แม่น
ครึ้มนะครับพี่น้องเขา
ตามสภาพละทายไปโลด <coughs> บ่ทายก็บ่ได้ FC เยอะ
เอาเบื้องหน้าตรงครับบัดนี้
ยางป่วยไปฟังบุญบ่
เอานะครับตรงนี้อวยฟังกันมาบัดนี้
มาลูกมา ใจกลาง
ย่างมาบักละ เอานานหยุดบัดนี้ ก็ธรรมดาเนาะน้องเพิ่นสนสะพายใหม่
แม่น
ก็บ่อยากสิเฮิดทัดเนี่ยครับพี่น้อง
คุยหน่อยจ้ะมันแทงไม่บ่ไม่ก็เอาแต่ใจอยู่แล้ว
โอ้ขาใหญ่เนาะคนนี้เนาะ
จ้ะ ไง
รูปรอนะครับตัวนี้ว่าตัวนี้รอแล้วตัวที่สองแห่งดีรอครับ
รอสูสีกันเลยล่ะ
ครับอ้าวย้ำราคาครับตัวแรกครับ
12,000 บาทจ้ะ
12,000 บาทนะครับ
ต่อรองได้เยอะ
ลูกซ้ายสั่งอุดรนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ความสูงยังบ่ถึง120นะครับประมาณ 117
แมน 18 10 แมนตีตามไว้แต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าเป็นร้อยน้อย
17 18 เลยเนาะ ครับ ครับอ้าว
มันก็คุยน้อยอยู่
ตัวแรกผ่านเนาะ
จ้ะ
เอาไปเบิ่งตัวที่สองกันครับไป ครับพี่น้องเขาเบิ่งตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ครับลูกซ้ายพ่อใดของแนนครับ
สร้างอุดรคือกันจ้ะ
ลูกช้างอุดรนะครับไว้จะเดือนจะปีแล้วครับ
ไอ้6 เดือนจ้ะ
ตัวนี้6 เดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้พอนี้ได้สูง นะครับผมสูงตรงนี้
118 19แล้วล่ะจ้ะ
สูงก็ตัวน้องหันนะครับพี่น้อง
แม่นแต่20ก็อาจจะได้
ครับ โอ้เอาราคาครับ
เปิดไว้12,000 บาทคือกันจ้ะ
ซ้ำกันนะครับพี่น้องเขา10,000กับอีก2,000 บาท กับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่น
ต่อรองเอานะครับมาดึงนอก จากปลาไผ่กันตรงนี้ คุณพี่น้องเบิ่งขาสูงสูงนะครับ
แฮงค่ะ
ไป ยังไปบักละ เอาสิเดี๋ยวพี่น้องจังบริคือ แต่งภาพเนาะเอาแบบสดๆดิบๆนะครับ12,000เอาไว้เบิ่งใกล้ๆครับ
แม่น
หน้าตา
ยาวหนาใหญ่ดีตัวนี้ บึกบึน
ก็กระสุนสะพายไม้นะครับ
แม่น
เอา ขาหลัง ท้าย แนวหลังครับ หัว ตื่นพี่น้องย่านทีมงานลูกสาวในห้อยข้างในบูย่านกล้อง ยอดบอกละยอด นี่นะครับ
ยอบ่แม่นยอด
ราคาครับย้ำครับ
12,000 บาท
ผ่านครับไปเบิ่งตัวที่3กันครับพี่น้องเฮาไปครับพี่น้องเฮาเบิ่งตัวที่3ต่อจากนี้จะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ ตัวผู้หมดแล้ว อ่ะ ตัวนี้หูจักประวัติบ่ครับตรงนี้ครับ
เป็นควายบ้านเฮาจ้ะ
เป็นควายบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
อายุ
ร้อยหน้าเลี้ยงราคาเบาๆเลยจ้ะ
ครับอายุประมาณจักเดือนจักปีแล้วครับนี่
อายุประมาณ10 เดือนจ้ะ
ตัวนี้10 เดือน
จ้ะ
ความสูงครับ
120ได้จ้ะ
ประมาณ120
บวกๆพุ่นละ
ครับราคาเลยครับ
เปิดไว้14,000 บาทจ้ะ
14,000ครับพี่น้องเขาต่อ
ตัวแม่เด้อ
ก็ต่อรองได้นะครับตัวเมีย ก็ที่คอนฮอนเนี่ยธรรมดา
จ้ะ
นะครับเพิ่นยังบ่เคยเข้าสังคมปานใด
แม่นมีแต่ ปล่อยลามแล้วก็นอนน้ำเลยจะเป็นสีชมพูพุ่น
ครับ เอาไปเบิ่งหน้าตาเนี่ยนะมันตัวไกลครับ ตอนแรกเบื้องหน้าตาครับ ไว้บ้านนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ นะครับ ไปเลี้ยงไปอัดเอาเนาะ ยอดนี่แหละยอด
ยอด
ยอดโอ้เป็นสีชมพูเนาะ <laughs> เนี่ยหนังเป็นสีชมพูครับพี่น้องอ้าวย้ำราคาครับตรงนี้ครับ
14,000 บาทจ้ะควายร้อยเลี้ยงเด้อหน้าเลี้ยงเลยล่ะ
ครับ ผมมีตำหนิหมองไหนดอกเนาะ
บ่จ้ะ
ไม่มีตำหนินะครับ
14,000 บาท
ปล่อยลงทงลงทาครับพี่น้องเขาแต่เขาบ่ได้ซีเรียสเรื่อง
แม่น
เราก่อเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่น้ำกล้วยเรา
มันก็ได้ลูกคือเก่าล่ะจ้ะไปซื้อเอาก็ได้ลูกเอาเน้นราคาพอเลี้ยงก็พอแล้วล่ะ
มันสิแพงมาได้ก็กินหญ้าคือเก่าเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ควายก็คือควายนะครับมันจะควายไปบ่ได้ดอก
แม่น
กินหญ้ากินยูคือกันหมดตัวละล้านก็กินหญ้าคือเก่า
ก็พูดถึงว่าตัวละล้านก็กินอยู่แต่ว่ามันก็คุณภาพกว่าเนาะ
ครับ เอานะครับตัวที่3เป็นควายบ้านครับในราคา
14,000 บาท
ผ่านครับไปเบิ่งตัวที่4นำกันครับพี่น้องเฮาไป ครับมาเบิ่งตัวที่4ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับ เอาตรงนี้เราจะประวัติเบิ่ง
บ่จ้ะ
ต่อจากนี้ไป
ไอ้เบ้าใช้ง่ายควายที่ตัวนี้มานำกันเด้อจ้ะนี่
โอ้ต่อจากนี้ไปเนาะ
ที่เลี้ยง แม่นจ้ะคอกเดียวกันเบิด
ครับเป็นควายบ้าน
เป็นควายบ้านจ้ะแม่น
อายุครับ
อายุก็9 เดือนจ้ะ
ตัวนี้9 เดือน
แม่น
ความสูงกับไรเลี่ยกับตัวนึงหันแล้วเนาะ
แม่นจ้ะสูสีกัน
ประมาณ118 19เลยบ่
จ้ะประมาณนั้นล่ะ
ครับ ควายบ้านนะครับพี่น้องเอาราคาเด็กครับ
เปิดไว้14,000 บาทคือกันจ้ะ แม่น
14,000ต่อรองได้ นะครับพี่น้องเอา ไปเบิ่งหน้าตาในเรื่องตัวใกล้ครับรับแรกเบิ่งหน้าตาก่อน หัวใหญ่นะคนนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
กินหญ้าก็เก่งปากก็ใหญ่ ขนาดครับ ตาหลัง อันนี้ ถ่าย เอาไปปล่อยไปทุ่งไปท่าพี่น้องเขาหญ้าหลาย
แม่น
ครับข้าวเดียว
น่าเลี้ยงควายแบบนี้
ครับ
จักหน่อยก็ได้ทับแล้วได้ซื้อแล้ว
พวกเขาคนคือจับไปตรงนี้
<laughs>
โอเค
เขาคุณแผนเนาะนี่แหละเขาเอิ้นเอียงก็คาราบาวแท้
ครับประมาณนี้นะครับทางนั้นอ้วยได้ว่าตรงนี้
ได้จ้ะได้
อ้วยทางนั้นมาดู <coughs> ประมาณครับ
ควายนั่นมันควายบ้านก็จะบ่ใครจับบ่ใครเล่นเนาะ
ครับ
อยากตื่น
บ่เคยเข้าสังคม
นี่เพิ่งมาดิเพิ่งมาหัดเฮ็ดจับดินี่
คนก็มาเข้า ครับเอาตัวที่4ย้ำราคาครับ
14,000 บาทจ้ะทุกตัวต่อรองได้คุยได้นะคะราคาตรงกันก็ส่งฟรี
ครับผ่านเนาะตัวที่ 4เนาะเอาไปเบิ่งตัวที่5นำกันครับพี่น้องเฮาไป
จ้ะ
มาเบิ่งตัวที่5นี่เนาะ
จ้ะ
ตัวที่5ครับพี่น้องเขาก็เป็นตัวเมีย เอานะครับประวัติกะบ่ฮู้คือเก่า
จ้ะ
เป็นควายบ้าน เพราะว่าเบิ่งจากเนี่ยหนังต้นโตแล้วนี่เป็นสีเดียวกันครับพี่น้องเอา
แม่นมันมาคอกเดียวกัน4ตัวนี่
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่
ไอ้ปีนึงจ้ะ
ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ความสูงเนี่ยครับ
120ได้จ้ะ
ตัวนี้120เอาราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้ 14,500 บาทจ้ะ
14,500
จ้ะอันนี้ใหญ่ก็ซุมนั้นอยู่หน่อยนึง
ครับเป็นข่าวขึ้นมาแล้วเด้อครับพี่น้องเพิ่นนี่
จ้ะ
ปีแล้วนะครับ แต่ต่อรองพูดคุยได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ราคา 14,500 นะครับเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ควายบ้านเบิ่งง่ายๆดอกพี่น้อง
แม่น
หน้าตาเป็นเอกลักษณ์
แต่ว่ามันก็น่าเลี้ยงเด้
ครับ แข้งขาดีเด้อครับ แต่ว่าสีน้องเป็นสีชมพูเนาะ
จ้ะเพิ่นเอาใบน้ำเลยจังซี่แหมแล้วแต่มันสิขึ้นมาเองแช่น้ำตลอด
เป็น ครับ มาอยู่นี่ตรงนี้ก็ต้องอาบน้ำให้แม่นบ่
แม่น
รดน้ำตลอด ครับประมาณนี้ครับพี่น้องเฮาข้างไว้ข้างนั้นครับ <coughs> เสียงก็เป็นสีแหบๆดิพี่น้อง อากาศเปลี่ยน ยอด กับบ่มีตำหนิหยังบางไดหรอกเนาะ
บ่จ้ะ
ไม่มีตำหนิครับ ย้ำราคาครับตัวที่5
14,500 บาทจ้า
14,500 บาท เบิ่งบ่ชัดเจนหม้องไหนเขาเบิ่งหน้าคอกเด้อพี่น้อง ทุกวันเป็นเจ้าอยู่แล้วนะครับ
แม่น
เอาไปเลี้ยงไว้
เล็บขากะดีเบิดนั่นล่ะเล็บขาหาง
ครับ เอาผ่านเนาะ
จ้ะ
ไปเบิ่งตัวที่6นำกันครับไป ครับเดินทางมาฮอดตัวที่6ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับ ประวัติครับตรงนั้นครับ
บ่รู้จ้ะเป็นควายบ้านคอกเดียวกันล่ะจ้ะ
โอ้สี่ตัวนี้นะครับพี่น้องอยู่ข้างนอกน่ะเป็นมันมาจากคอกเดียวกัน
แม่น
นะครับความสูงครับ
120บวกจ้ะ22แล้วล่ะจ้ะตัวนี้
ตัวนี้จะสูงกว่าทุกตัว
สูงใหญ่กว่าหมู่แม่น
ครับ อยู่ถามไหมครับ
อายุได้ปีนึงแล้วจ้ะ
ปีหนึ่ง
แม่น
นะครับหลงสาวได้พี่น้อง ออกก็ไปก็มาก็ลืมนะครับอายุปีหนึ่งราคาครับ
เปิดไว้ 15,000 บาทจ้ะ
ตัวนี้ 15,000 นะครับ
จ้ะมันใหญ่เด้อจ้ะตัวนี้ ใหญ่หนางามแล้วพร้อมที่จะผสมละอย่างเดียวละนี่
ครับ ไก่จะผสมนะครับยังไม่ทันจะพร้อมไก่ตรงนี้ไก่ <laughs> นะครับโอ้สีเป็นคือกันเลยครับพี่น้องเขา เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ อันดับแรกเบิ่งหน้าตาของนั้นยอดไว้
งามตัวควาย
จุดเดียวเลยเป็นเที่ยงสีขาวเนาะ
แม่นหู ควายทุกตัวมันหูแหละแต่ว่าเพิ่นบ่จับมันหลายตัวคอกของเพิ่นมันหลาย
ครับ
เห็นบ่มามือเดียวเขาก็ยังจับยังคุ้นเล่นมันได้ ตัวนี้ใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นน้อย
มันสิปีกว่าแล้วบ่
แม่นเล็บขาก็งามเบิด
ตรงครับ มาถือจังหวะน้องเพิ่นจะกินหญ้าพอดี ใช่ อาจจะกังวลนำหญ้าแล้วน้องแนน
มันบ่แม่นควายดอนเด้อจ้ะควายนอนน้ำเป็นสีชมพู
ครับ มื้อนี้
งามคัก
ว่ามันเผือกบ่แม่นเด้พี่น้องมันเป็นควายดำนี่แหละแต่ว่ามันหัน เนี่ยเพิ่นเป็นสีชมพูเพิ่นนอนน้ำทุกมื้อเนาะ
นอนน้ำมันสะอาด
ครับ
นี่
ตัวที่6นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ย้ำราคาครับ
15,000 บาทจ้ะ
15,000ต่อรองได้เอาบอกให้ฟังดูถ้าจะซี่ตัวเหนียว ยกได้บ่
ได้จ้ะได้หลายเลยล่ะ
นี่ 1 2 3 4นี่เพราะว่าน่าจะข้อเดียวกันนี่
แม่น แม่นมีราคาโปรยกอยู่ด้วยจ้ะ
โทรมาคุยกันตรงนี้เนาะ
แม่น
ชุดคุยบ้านน้องสิเด้อครับพี่น้อง
แม่น
นี่ซุ้มมูนี่นี่ โทรมาถามตรงนี้เลยว่า
อาจจะได้50,000ก็ได้จังซี่จ้ะ
<laughs> ว่าเอาเด้อครับพี่น้องเขาตัวที่6เนาะ
หกจ้ะแม่น
ผ่านไปเบิ่งตัวที่7นำกันครับไปครับมาเบิ่งตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับอาจจะมีตัวนี้แหละครับพี่น้อง ที่เด็ดโกโม ครับลูกสาวพ่อใดครับวันนี้ครับ
เพชรลำโขงจ้ะ
ลูกสาวเจ้าเพชรลำโขง
จ้ะ
ไว้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ไว้9 เดือนจ้ะ
9 เดือนนะครับประมาณนั้นความสูงครับ
120 บวกจ้ะ
120บวก เนี่ยหนังมังสาพอต้องห่วงครับตัวนี้ ราคาครับ
เปิดไว้18,000 บาทจ้ะ
18,000ต่อรองเอาครับ
จ้ะ
ไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องในราคา18,000จะงามส่ำใดผมการโพดแล้วตัวนี้ ตาครับ อ่องเผาชัดเจน ตาหน้าครับ ตาหลัง ท้าย ขนสีทองเหลี่ยมเงียบๆแนวหลังครับ ไว้ข้างนั้นครับตรงนี้ครับ ตีเบอร์3มาได้ครับพี่น้องตัวนี้ อู้งามเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ยอดนะครับทีมงานลูกสาวได้ห้อย
ราคา 18นี่
มักนำอยู่ เพราะว่า ถ้าผู้มักคุยเราคุยก่อเนาะ
แม่นตามตลาดก็25 26พุ่นละจ้ะนี่ อันนี้ก็เปิดได้18,000 บาทก็คุยได้นิดนึง
ครับ18,000ต่อรองได้นะครับ ลำชิงลำต้นลำตัวยาวดี นะครับ
ขึ้นไหม
อ้าวเมื่อแล้วเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
เมื่อทุกตัวแล้วครับ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เป็นมือใดผู้บาทนี่ทุกมือนี่บ่ได้เกี่ยวกับมือแล้ว ว่าแต่มาฮอดนะครับลงเลยก็ได้ ครับทางเทียก็บ่ได้ลง คือยังเสาตรงหันก็บ่ได้ลงเนาะ
แม่นมันก็ อยากหาให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงกันไว้เพราะว่าหนึ่งล่ะเขาก็สิเกี่ยวแล้วจังซี่แหม
อ่า
บางคนก็เกี่ยวแล้วได้เงินแล้วจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นก็เกี่ยวย่านใช้เงินเบิด
<laughs> เอานะครับเมื่อที่หลังเฮาผุนเบิ่
แก๊สไปได้พุ่น
งภาพรวมครับพุ่น มักแบบใดก็โทรหาน้องแนนเพิ่นได้ครับ
เอาสุดตัวแม่นี่หรือไปเบิดโลดนี่
อยากยกจังซี่ก็แฮงดีคักเพราะว่ามันลงหม่องเดียวเนาะน้องแนนเนาะ
จ้า
ลงหม่องเดียวราคาก็สิ ต่อรองได้อีกขนส่งก็บ่ได้ไปไกล นะครับ งามงามครับหลายตัวครับ อ่ะเบิ่งภาพรวมครับพี่ ได้ขึ้นโปรไฟล์ขึ้นปก อ่ะหมดแล้วน้องแนนเนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมพี่น้องเอาคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนลาพี่ลาน้องนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า